โหลูกขยันจังเลย เอางี้นะ ข้อที่หนึ่งเรื่องงานอะ ทั้งหมดทั้งมวลถามตัวเองให้ได้ก่อนว่าเราต้องการเรื่องนี้ทั้งงานและเงินเนี้ยเพื่ออะไรก่อน อ่าหาปลายทางให้ได้ก่อนว่าเพื่ออะไรเพื่อช่วยเหลือครอบครัวช่วยอะไรก็ก็แล้วแต่เราจะได้รู้ว่าเราจะต้องการหางานแห่งชีวิตหรือเอาแค่ช่วยเหลือครอบครัว เพื่อส่งให้เราไปเจองานแห่งชีวิตในอนาคต มันต้องไปที่ปลายทางก่อนอ่ะสมมุติหนูได้คำตอบแล้วว่าต้องการช่วยเหลือครอบครัวอ่ะเราก็คิดพิจารณาได้เลยเราอยู่เพิ่งมสองนะลูกเนาะมสองเนี่ยทำอะไรได้บ้างก็เยอะแยะเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นงานออนไลน์หาเงินได้จากความสามารถของเราเราขายของ affiliate อะไรต่างๆนานาเยอะมากลูกทางเกี่ยวกับงานออนไลน์ครูไม่แน่ใจว่าสิบสองนี่ทำงานถ้าเป็นแบบไปอย่างนั้นน่าจะยังไม่ถูกกฎหมายนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นพวกออนไลน์เนี่ยเท่าที่ครูเห็นนะคะหรือทำจากความสามารถของเราเราวาดรูปได้เราทำอะไรได้เราก็ทำสิ่งนั้นออกมาเป็นสินค้าก็ได้นะคะเพื่อหารายได้เล็กๆน้อยๆมันต้องตอบให้ได้ค่ะลูกว่าหนูต้องการหารายได้จำนวนเท่าไหร่เพื่อเอาไปทำอะไร นะคะแต่ถ้าเกิดหนูมองว่าหนูต้องการจะหาอาชีพแห่งชีวิตให้เจอในวัยสิบสองปีครูบอกว่าเร็วไป หน้าที่ของหนูคือเสาะแสวงหาให้เยอะที่สุดว่าหนูชอบทำอะไรจนเจอสิ่งที่ตัวเองชอบเราจะรู้ได้ไงว่าเราชอบอะไรลองไปให้เยอะเลยลองสนใจเรื่องนั้นลองสนใจเรื่องนี้ที่เราสนใจจริงๆนะแล้วเราก็ลองไปฝึกศึกษาทำให้มันดีเฮ้ยเราสนใจจริงๆจังๆหลายคนก็ไปเจออาชีพแต่งหน้าในวัยเด็กน้อยสิบกว่าก็มีใช่ไหมแล้วเขาไปโกอินเตอร์เลยเพราะเขาไปเจอสิ่งที่เขาชอบเมื่อเจอสิ่งที่ชอบศึกษาเรื่องนั้นให้เต็มที่สร้างประโยชน์กับผู้คนในสิ่งที่เรารู้นั้นให้มากมันก็จะเป็นอาชีพของเราได้ค่ะ